มีตันไทยหน่วยดีเกียงกอดพระยอดไทยโทสะพลลงมาแต่เมืองฟ้ากวาดแต่งนาทับตือคุณสี คุณพันนสมศรีสังงามสภาท่านจึงมีพระราชายาพงติติให้ข้านี้เป็นคุณ ยะควันมาไต่เต่าเข้ามาอยู่เทียมต้นตัวสองควันหูและควันแก้มควันปากแย้มยมจ้า ควันตาและควันคิ้วควันนิ้วและควันแขนควันแพทย์บาไร พ่อแม่ควันหูคนดักลบกินหักนิ่งออก
ขวัญหัวใจขวัญภายในและ
ขวัญในบ้านเกี่ยวของขวัญของหิวหาวน้องขวัญผมดำผู้อาจก็จะเทินนางดาวยอดป่าให้มาช่วยเฮียขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเลย
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเตยต้องขวัญกูแก้วมาฮอดแล้วทัดดอกกูมุมบานจุ่มเจือแม่นดอกกะเขาดอกกะเขากันดา เกสงามตั้งไหลเทียมเท่าไม่วันดีคนสมสีสองเจ้ามาเต่าในกิ่งมือนี้วันนี้ วันจะไปสอสอกใจเก็บดอกมาลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะคนเลย
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อมามามา
ขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาสู่ลายเข้าสู่กายสายขา ยามคนมาหาหนาวเห็นให้เท่าบาคานในวันวันสมชื่น แห่เท่าขึ้นหาน้ำปินหัวหางกุดหากเล่าเหล็กหลาดที่ดวงในดวงธรรมเก่าไว้ที่นางให้สมควร บ่ละบวนแดงแต่งไว้แต่งให้เป็นผู้มานำลูกแก้วพ่อแม่เฒ่าแก่แล้วให้เป็นผู้เทียมสอง ให้เจ้ามาปนป้องเป็นลูกพ่อแม่ปลูกไว้เป็นเฮือนสองบุญเฮืองลูกลาหากคนนาเทียมกัน ขอให้จะเตือนดอกขวัญบาคานให้เข้ามาเทียมในละน้อยเนื้อผิวบางตุ่มนางงามอยู่ตาอินปักฝาขุนแป้ง ให้จะมาเพื่อแฝงเมียแป้งแรงเท่าให้ก็เก่ายืนยิงเทียมละคาน ได้กินจีนให้เจ้าส่งเงินอาได้กินปลาให้เจ้าส่งเงินยาเพิ่นข้าเจ้าอุ่นกวางสุภาย มีลูกหญิงชายให้ได้ผู้ประเสริฐให้ได้